ตื่นแล้วครับ สวัสดีครับก่อน ครับผม โตเกียวอยู่กับใคร อยู่กับใครครับ ตื่นยังครับ พี่ตาตื่นยัง พี่ตาอยู่ไหน ไอ้ตายังนอนอยู่พี่น้อง ผมตื่นแล้วครับ ขอนอนตักหน่อยนะครับ <laughs> ขอนอนกัดขาหน่อยนะครับ <laughs> เออ ใครมาหรอ ใครมา ใครมา คุณย่ามาแล้ว
มันแล่นเล่นม่วนได้เมื่อคืน ป่ะ ไปดู
ใครมา
ป่ะ
ใครมา
เอ้ย
เอาใครให้ยัง
สิหายยังไง เอา ผมว่าเขาก็เล่นนำกันอยู่ เอาบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บายก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เล่นยัง คือเล่นนำกันอยู่ เขาคือนอนนำกันอยู่ เปลี่ยนเพื่อนเพื่อนไปน่ะ
นี่แหละ นั่นแหละ มีให้ยังบัดนี้
ไปดูทีวีป่ะ ไปดูโทรทัศน์ป่ะ ไปดูการ์ตูนป่ะ เนี่ย อย่าการละครหลาย อย่าการละครหลาย โอ้ย
โอเค โอเค ไม่ร้อง ไม่ร้อง ย่ามาหาเฉย ไปแล้ว ไปแล้ว เช็ดกล่องก่อน กล่องม่วง ย่ามาหาเฉยๆ อ่ะ เช็ดน้ำตาก่อน โอ้ยเนาะ โอ้ย ทั้งยิ้มทั้งหัว ทั้งไห้ ทั้งฮ้อง หายยัง หายยัง หืม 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 มา มาดูพี่ตาแล้ว พี่ตานอนกวนอยู่นี่ โอ้ยเนาะ ในตานอนพี่น้อง จะยังติดเต็มหัวเขาอยู่ ปุ้น เทิงนมลูกเทิงหยังเนี่ย ติดเต็มหัวพ่ออยู่ มาพ่อมา มาพ่อมา โอ้ย ย่านย่าเอาไปเล่นน้ำบ่สรุป ย่ามาสวัสดีเฉยๆ ย่ามา Good morning เฉยๆ โอเค คนรอ ร้องไห้แต่เช้า <laughs> จุ๊บก่อน จุ๊บ จุ๊บ อือ พ่อใหญ่ไห้ พ่อใหญ่ฮ้อง หายแล้ว หายแล้ว ยิ้มอยู่ซื่อใดจังไห้ขึ้น เห็นไหมยายนก ย่านยายนกเอาไปเล่นข้างนอกบ่ลูก คนหล่อ โอ้ย พี่นายตาไม่ตื่นนอนเลยนี่ พี่นายตานี่ ตื่นเด้อ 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 โตเกียวตื่นแล้วเด้อ ขอกินหวยแล้วหิวข้าว ขอกินหวยแล้วหิวข้าว เมื่อคืนนี่เพิ่นนอนนำย่าตั๊ว ย่าเขาเอาเขานอน เพราะว่าพ่อข้าไปไลฟ์สดคราวหนึ่ง ใช่ไหมครับผม จิ้ว โอเค อันนี้ใครนี่ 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 เอ้ย อยากอยู่กับพ่อก็ไม่ว่าเนาะ คนอะไร คนอะไรอยู่กับพ่อนี่ คนอะไรอยู่กับพ่อ โตเกียวอยู่กับพ่อครับ โทรศัพท์พ่อก็ตั้งไม่ได้ อันนี้ใครนี่ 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 อันนี้จุ๊บปุ๊ใครนี่ อันนี้จมใครนี่ เฮ้ย ขาใคร อันนี้ขาใคร ขาเป็นอะไร โอเคครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ขี้ดังเต็มดัง ขี้ดังเต็มดัง <laughs> เออ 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 เออ